สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังออกปีพ.ศ. 2467 เนื้อทองคำจังหวัดกรุงเทพนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านกลางถึงหลักล้านปลายนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านปลายถึง10ล้านต้นเลยนะครับในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะด้านหน้าเนี่ยจะมีลายบล็อกนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะมี2แบบนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านถึงหลักล้านต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม
จุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานองค์พระมุมตรงกลางนะครับผมด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับ2เส้นนะครับคมนูนขึ้นมานะด้านล่างเนี่ยจะยาวกว่านะด้านบนเนี่ยจะสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงฐานองค์พระนะครับผมด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับ2เส้นนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะด้านล่างเนี่ยเส้นจะยาวกว่านะครับผมด้านบนเนี่ยเส้นจะสั้นกว่านะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วมือท่านนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงนิ้วมือท่านนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับด้านใต้เนี่ยบริเวณตรงนิ้วมือเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับขีดสั้นๆนะครับคมแนวนอนลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงร่องขอบกระหนกบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นตัวคูณลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงร่องกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นตัวคูณนะครับผมเป็นตัวคูณลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมตรงพื้นเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นลวดหนาๆนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นเส้นลวดอักขระมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดอักขระขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งบนพื้นอักขระนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นองค์พระมุมด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับแตกเป็นแนวเฉียงนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะที่5ในการพิจารณาของผมนะครับผมจะเป็นเส้นลวดแนวเฉียงลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะหูเชื่อมนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงหูเชื่อมมุมด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมสีสันการเชื่อมเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะแล้วหูตุ้มนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมจะพลิกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะเห็นไหมครับหูตุ้มเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวองค์พระกันพื้นผิวองค์พระนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมเส้นลวดตะแกรงเนี่ยก็จะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมตรงมุมด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้พื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านกลางถึงหลักล้านปลายนะครับผมถ้าสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านปลายถึง10ล้านต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีลายบล็อกนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัววอแหวนนะครับผมตรงปลายเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดนะครับผมสั้นๆคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัววอแหวนนะครับผมตรงปลายเส้นลวดตัววอแหวนเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะจะเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวพอพานนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมตรงกลางเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกอีกทีหนึ่งบนพื้นเหรียญคมขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวพอพานนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับแตกเป็นแนวนอนนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับแตกออกมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวจอจานเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมแนวเฉียงเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวจอจานนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแนวเฉียงนะครับผมเป็นเส้นลวดแตกนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องเป็นเส้นลวดบางนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวเลข2ไทยนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งขวานะครับผมตรงปลายตัวเลข2ไทยเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับอีกทีนึงนะครับผมคมบางขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวเลข2ไทยนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงปลายตัวเลข2ไทยเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับคมบางขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะต้องเป็นเส้นลวดนะครับคมบางขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะหูเชื่อมนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณตรงหูเชื่อมนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะการเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะแล้วตุ้มห่วงนะครับผมที่เชื่อมกับบริเวณตัวเหรียญเนี่ยก็ต้องจดจำนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับผมด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมแล้วบริเวณตรงนี้เขาจะเป็นเบ้าลึกลงไปแล้วก็จะเบอร์ลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณตรงขอบกระหนกนะครับผมก็จะเป็นการเลื่อยลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเห็นไหมจะมีรอยฉลุลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ มุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะพื้นผิวเหรียญเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเห็นไหมพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะคมนูนขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านกลางถึงหลักล้านปลายนะครับผมถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านปลายถึง10ล้านต้นนะครับผมอันนี้ก็คือเส้นลวดนะครับอักขระนะครับผมมุมด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางเห็นไหมครับเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงด้านข้างนะครับผมบริเวณตรงตุ้มหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนลักษณะด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างขัดมันลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่บริเวณตรงตัวพระเนี่ยจะเป็นข้างเลื่อยนะครับแบบหยาบๆนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญนะครับผมตรงตุ้มมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงตุ้มหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างมนๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนลักษณะด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นข้างเลื่อยนะครับแต่งเรียบลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่บริเวณตรงตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยหยาบๆนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้อีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาลักษณะนะครับผมเห็นไหมจะเป็นข้างเรียบๆนะครับผมแต่งเรียบลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างนะครับผมตรงตัวองค์พระมุมฝั่งซ้ายบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงตัวองค์พระมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะอาจจะเป็นข้างเลื่อยหยาบๆลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงเข่ามุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตัวองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาลักษณะด้านข้างนะครับผมเห็นไหมจะเป็นข้างเลื่อยหยาบๆลักษณะแบบนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับยิ่งบริเวณตรงช่วงกระหนกเนี่ยเห็นไหมครับจะยิ่งเห็นชัดเลยนะครับผมจะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงด้านล่างนะครับผมตรงตัวองค์พระนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ย รีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ